สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Sanfran Story Channel กันอีกแล้วนะก็วันนี้เราก็จะมาจัดห้องของเรานั่นเองทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสภาพห้องของเราในตอนนี้นะก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหรกมากเลยทุกคน แล้วก็ดูดิหลายคนอาจจะงงใช่ไหมว่าคอมมาอยู่ตรงนี้ได้ไงนะเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยคือเราอะกำลังนั่งเล่นคอมอยู่บนเตียงนี่แหละ แล้วทีเนี้ยอยู่ๆไฟก็ดับเฉยเลยทุกคน เราก็เลยไม่ทันได้เก็บคอมครับแล้วก็ต้องปล่อยคอมเอาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ยังไม่ได้เก็บเลยนะก็วันนี้เราก็จะมาจัดห้องแล้วก็มาเก็บคอมด้วยนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มจัดห้องกันเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการจัดเตียงนอนก่อนเลยนะโอเคดูดิรกมากทุกคนเดี๋ยวต้องจัดที่นอนแป๊บ นี่ตุ๊กตาก็เยอะมากเดี๋ยวก่อน จัดหมอน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จัดที่นอนเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราให้ทุกคนดูนี่ทุกคนตอนนี้เราก็จัดที่นอนเรียบร้อยแล้วนี่มันก็จะแบบดูต่างจากเมื่อกี้มากเลยนะก็แบบเมื่อกี้นี่คือโอ้โหวางระเกะระกะมากตอนนี้ก็เรียบร้อยสวยงามดีนะทุกคนโอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคอมพิวเตอร์โอเคเดี๋ยวเรามาเก็บคอมพิวเตอร์ก่อนเลยทุกคน นี่ทุกคนแล้วก็จะมี iPad ของเราด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเก็บให้เรียบร้อยก่อนนะสำหรับคอมพิวเตอร์แล้วก็แบบสายชาร์จอะไรแบบนี้แล้วก็เมาส์ด้วยทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการเก็บคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะ นี่เลยทุกคนแล้วก็เก็บเอาไว้อยู่ในกระเป๋านี้นี่แหละแล้วเราก็จะเอาเก็บไว้ในชั้นตรงนี้นะ โอเครู้สึกว่าหนักมากทุกคนรู้สึกยกมือเดียวแล้วมีโอกาสที่จะแบบร่วงสูงมากโอเคฟึบโอเคเรียบร้อยเก็บเรียบร้อยแล้วก็ iPad ของเราก็จะเอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ โอเคแล้วก็ต่อไปเราจะมาจัดตรงนี้กันเลยทุกคนก็คือบริเวณพวกที่วางสายชาร์จแล้วก็โคมไฟอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็แว่นตาโผล่มาจากไหนไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราจะขออนุญาตจัดตรงนี้แป๊บ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำการจัดวางเรียบร้อยแล้วนะก็จะมีแบบสายชาร์จอะแดปเตอร์อะไรแบบนี้นะก็จัดวางเป็นที่เรียบร้อยต่อไปเราจะมาจัดบริเวณนี้กันเลยทุกคน ก็คือที่โต๊ะวางหนังสือเรียนของเรานั่นเองนะ โอเคก็เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องให้ทุกคนดู หลายคนก็อาจจะสงสัยนะว่าทำไมโต๊ะวางหนังสือถึงมีขวดน้ำอยู่ด้วยนะทุกคนเพราะว่าอันนี้ก็คือเราเอาไว้ดื่มก่อนนอนนั่นเองทุกคนเพราะว่าเราก็แบบดื่มทุกคืนนะก่อนนอนจริงๆก็ดื่มตลอด ตรงนี้มีอันนี้ด้วยทุกคนเป็นอะไรนะสเปรย์แอลกอฮอล์นี่เดี๋ยวนี้เราก็ต้องพกเอาไว้นะเพราะว่าแบบเวลาเราออกไปข้างนอกเราก็ต้องพกติดตัวไว้ตลอดโอเค แล้วก็มีขยะอยู่บนโต๊ะด้วยทุกคน เป็นเศษกระดาษนะ เดี๋ยวนี้เราจะต้องเก็บไปทิ้ง โอเค แต่ว่าก่อนที่เราจะเก็บไปทิ้งเราก็จะขอจัดหนังสือแป๊บหนึ่งเพราะว่าหนังสือมันรกมากเลยทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดเรียนแล้วด้วยนะ ก็เปิดวันที่1 กุมภาพันธ์ทุกคน ก็คืออีกไม่นานก็ต้องเปิดเรียนแล้ว โอเค เดี๋ยวต้องจัดหนังสือให้เรียบร้อย แล้วก็อันนี้จะเป็นแฟ้มเก็บพวกใบงานหรือว่าการบ้านต่างๆนะทุกคน แล้วก็กระเป๋านักเรียนที่แบบแสนจะหนักนี่กระเป๋านักเรียนของเรา เดี๋ยวจะต้องทำการเก็บแฟ้มใส่กระเป๋า นี่ทุกคนเราก็จะเอาแฟ้มอันนี้นะใส่กระเป๋าเลย โอเค ใส่เข้าไปในกระเป๋าให้เรียบร้อย แล้วก็รูดซิปฟึบ มีลิ้นชัก2อันนะ แต่ว่าในนี้ก็มีของเยอะอยู่เหมือนกันทุกคนดูดิ ก็จะมีเป็นอันนี้เป็นแฟ้มที่แบบว่าไม่ได้ใช้เลยทุกคน แต่ว่าเรากะจะใช้ตอนขึ้นม.1เนี่ยแหละ เพราะว่าแบบมันเท่ดีอะดูดิ เท่มาก แล้วก็มีการติดชื่อตรงนี้ด้วยนะ โอเค แล้วก็จะมีสมุดอันนี้ที่เราแบบว่าเคยรีวิวให้ทุกคนดูไปแล้ว มันจะเป็นกระดาษสีดำแล้วก็แบบให้เราขูดออกมาเป็นสีๆนะ เราก็ยังเก็บไว้นะทุกคน เก็บไว้อย่างดีในลิ้นชักอันนี้ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เครื่องแบบลูกเสือต่างๆ อยู่ในนี้เยอะมาก พวกวอกเกอร์อะไรแบบนี้เนาะ เราก็จะเก็บให้เรียบร้อย แล้วก็มีตรงนี้ที่เอาไว้ใส่ตรงเข็มขัด แล้วก็มีอันนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆ อันนี้ก็คือจะเป็นกระเป๋า Adidas นั่นเองทุกคน เท่มากเลยอะเอาไว้ใส่เวลาไปเที่ยวนะ เราก็จะเก็บไว้ในนี้เนี่ยแหละ แล้วก็อันนี้ไม่เกี่ยวทุกคน อันนี้เป็น memory card โอเค เก็บให้เรียบร้อยนะ แล้วก็แฟ้มอันนี้จะเอาไว้ใช้ตอนม.1เนี่ยแหละ โอเค เราก็จะเก็บไว้ในลิ้นชักให้ดีที่สุด โอเค เรียบร้อยทุกคน แล้วก็ขยะที่เราเจอบนโต๊ะเมื่อกี้เราก็จะทำการเก็บไปทิ้งนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราขอตัวไปทิ้งขยะแป๊บหนึ่ง ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ กับการจัดห้องของเราในวันนี้นั่นเองนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย